สวัสดีครับ สำหรับใครที่ตื่นเช้านะครับ วันนี้ไม่ใช่ป้อมบาริสต้านะครับ นี่เป็นโค้ชป้อม กับวันสุดท้ายของ การอบรม โค้ชระดับ AFC C License นะครับผม รุ่นสองครับ ในปี สองพันยี่สิบ เราจะเห็นว่าเช้าตรู่เนี่ยนะครับ ผมมาอยู่ที่ ศูนย์ฝึก ฟุตบอลแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูครับ บางคนหลายๆคนนะครับ ยังไม่รู้ว่า FA THAILAND นะครับ เขา เขาพัฒนาพัฒนาให้ให้มีศูนย์ฝึก เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปหาเช่าที่ไหน ไม่ต้องไปว่า ย้ายที่ไปเรื่อยนะครับ บางทีอาจจะมี ตามที่ต่างๆนะครับ เพื่อความสะดวกของ คนในภูมิภาคนั้นๆนะครับ ในโซนนั้นๆ แต่ถ้า แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา มันก็มีที่นี่ครับ ก็คือเป็นที่ของ FA THAILAND ที่ร่วมกับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนาะ เรียกกันสั้นๆว่า บี ที ยู นะครับ นี่ก็เช้ามากๆเลยนะครับ พอดี Day สิบหก วันสุดท้ายนะครับ การสอบครั้งที่สามนะครับ มันจะสอบสามครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ครั้งที่สองผ่านไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เป็นครั้งที่สามของผมนะครับ ห้าคนสุดท้ายนะครับ ผมได้เป็นลำดับที่สอง นะครับตื่นเช้าเลยครับจิ๊บ เพราะว่าเป็นคนที่สองนะครับ แล้วก็ คนที่สองจะต้องวอร์มให้คนที่หนึ่งเนาะ รอบนี้ก็ได้นำวอร์มนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ ก็เลยต้องตื่นเช้ามาเตรียมตัวหน่อย เดี๋ยวจะพาทัวร์ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาตินะครับ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อ่า ปุ่มหายไปไหน เจอแล้ว โอเค นี่ ไปดูกัน จะมีนี่ หญ้าเทียม ครับ สนามหญ้าเทียม ก็มีอาคารนะครับ อาคารที่ เอาไว้ทำงานนะครับ ออฟฟิศต่างๆนะครับ ต่างชาติมา ไม่อายครับ ดูครับ ดูไฟครับ เสาไฟครบ ดีกว่าสนาม ลีกสามบางทีม นะครับ เป็นพื้นที่ กว้างขวางมากนะครับ ขณะนี้ห้องอาหารยังไม่เปิดครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับผม พามาดูว่าฟุตบอลของเราไปถึงไหนนะครับ ฟุตบอลไทยนะครับ ของเราไปถึงไหนละ มาถึงนี่แล้วครับ เรามีศูนย์ฝึก ฟุตบอลแห่งชาติครับ อันนี้ก็หญ้าเทียมอีกหนึ่งสนามอันนี้เอาไว้วอร์มได้ครับมันจะเล็กนิดนึง แล้วก็มีสนามหญ้าเทียม ขนาดสิบหนึ่งคนนะครับ มีประโยชน์ใช้สอยสำหรับวันที่ฝนตกหนัก หรือ เกมที่ต้องไปเยือน ประเทศที่เขาใช้สนามหญ้าเทียมเป็น สนามบ้านนะครับก็คือแข่งบนสนามหญ้าเทียมมันจะมีบางบางประเทศอะ ที่เขาใช้สนามหญ้าเทียมแข่งนะครับ ก็มีไว้ให้ฝึกซ้อมนะครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะเห็น สนามหญ้าจริง สองสนามใหญ่ นะครับ ก็จะมีประตู เป็นประตูที่ประตูเบาครับเรียกประตูเบาประตูเบาจะสามคนก็ยกได้นะครับประตูเบาเบาจริงๆ อยากได้ไปใช้งานอยู่ครับถ้าถ้า ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสมีงบมีทุนที่ซื้อได้นะครับก็จะซื้อนะครับเพราะว่ามันสะดวก ผมใช้มือเดียวนะ อึ๊บ อึ๊บ เนี่ยมือเดียวยังยกได้เลย เจ้าจิ๊บนะครับ น้องชายนะครับบอกว่า ชีวิตพี่สุดยอดเลยมือจับกล้องมาจับลูกบอลได้ไง ขอให้ได้ขอให้โดน จริงๆแล้วลูกบอลมาก่อนกล้องครับเพียงแค่ว่าตอนนั้นอายุยังไม่ได้เนาะที่อาแมวบอก เคยบอกอาแมวว่า ตอนฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ตอนนั้นมี passion มากครับเพิ่งรู้จักฟุตบอลครั้งแรกก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนี้ปีสองพันยี่สิบนะครับอาแมวบอกว่า มันต้องคนเป็นโค้ชมันต้องแก่มันต้องมีอายุเว้ย ก็เลย ก็เลยเราหันมาเล่นบอลครับก็เลยเตะเป็น แค่เพียงว่าไม่ได้เลือกเดินเส้นทางสายนี้ต่อเนาะ นะครับ ลุยก็เตรียมตัวที่สระบุรีเดอร์ นี่จะเห็นว่าซุ้มไม้สำรองนะครับก็ถูกตกแต่งด้วยคำว่า FA THAILAND นะครับ ซึ่งเขาทำ branding ก็คือสร้างมูลค่าให้กับสมาพันธ์ฟุตบอลนะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เนี่ยเดี๋ยวนี้ ไอ้โลโก้เนี่ยหรือคำเนี้ยแข็งแรงมากเนี่ยครับ แค่ถ่ายยัง ยังดูสวยเลยนะครับคือมันผ่านการออกแบบ การออกแบบที่ดีคือ การออกแบบที่ดูแล้วมันเรียบง่ายสง่าแล้วก็ดูแข็งแรงอะอย่างเงี้ย มันเป็นสากลนะครับใครมาก็แบบอ๋อ FA THAILAND นี่มีซุ้มมานั่งเกือบทุกจุดนะครับ แล้วก็รอบนี้มาทันที่ได้เห็นอุปกรณ์ ไฮเทคนะครับ ที่ต้องบอกว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขาไม่หยุดจริงๆนะครับ ไอ้ที่โจมตีอะไรกันเรื่องงบนู่นงบนี่งบนั่นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ในยุคนี้เขามีอย่างเงี้ย มันมีอย่างเงี้ย คุณจะบ่นอะไร ถ้าคุณคิดถึงประเทศชาติจริงๆ คิดถึงฟุตบอลไทย อยากจะให้บอลไทยไปบอลโลกจริง คุณจะบ่นทำไม เนี่ยดู เขาจ้างบริษัทมาติดตั้งกล้องครับ อันนี้คือกล้องนะฮะ ไอในกล่องเนี้ยจะมีเลนส์ทั้งหมดสี่ตัว คล้ายๆโทรศัพท์นะครับ ที่เจ๋งกว่าคือมันทำงานด้วยระบบ เอ ไอ เอ ไอ ก็คือมันควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ควบคุมด้วยพวก Artificial มัน เอ ไอ มันย่อมาจาก Artificial Intelligence นะครับ มันเป็นสมองประดิษฐ์ปัญญาประดิษฐ์ เออ มันเป็นควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ คือไอ้กล้องอันเนี้ยนะ มันตั้งนะ ถ่ายไปที่สนามสองสนามนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าถ้าจะใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ ในการลงทีม หรือแมตช์อุ่นเครื่อง หรือการแข่งขันของระดับอะไรต่างๆ ที่จะเป็นนัดสำคัญ กล้องตัวนี้สามารถถ่ายทอดสดได้ครับ แล้วก็สามารถไลฟ์ไปได้ แถมระบบปัญญาประดิษฐ์นั้นถูกออกแบบมาให้ติดตามลูกบอลครับ ในสนาม มันจะตามลูกบอลอัตโนมัติครับ ไม่ว่าลูกบอลจะไปทางไหนนะครับ มันจะตาม ในการแข่งขันมีลูกบอลใบเดียวมันก็จะตามบอลใบเนี้ยครับ แล้วก็คนมีหน้าที่สลับกล้องครับ ว่าจะเอามุมกว้าง มุมแคบ มุมกลาง มุมอะไรพวกนี้ มันจะเห็นหมดทุกอย่างครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนไปโอเปเรตให้ คือไม่ต้องใช้คนถ่ายอ่ะ ปัญญาประดิษฐ์มัน มันถ่ายตามลูกบอลให้ จะเห็นว่ามันมีสายท่อน้ำนะครับ ในนี้จะเป็น เป็นเซิร์ฟเวอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่จะส่งข้อมูลไปที่ไหนสักอย่าง ส่งข้อมูลนะ เนี่ยเนี่ยในในซุ้มโง่ๆเนี่ย คาดว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ จะส่งข้อมูลไปที่ไหนสักอย่างหนึ่งนี่ได้ยินเสียงคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่เลย แต่ต้องหล่อน้ำไว้ เพราะว่ากลางวันร้อนมากๆครับ มันเลยเป็นระบบหล่อน้ำขนาดใหญ่เนี่ยครับ ซุ้มมานั่ง หญ้าดีมากๆครับ พาสพาลัม เขียว ตรงส่วนไกลไม่ต้องเดินไปให้ดูเนาะเหมือนเหมือนกันนะเหมือนกัน แล้วจะเห็นอ๋ออันนี้ เจ้าหน้าที่ยังไม่ตื่นมาเปิดให้ วันนี้นำวอร์มครั้งที่สองครับ มามาเช้า ต้องมาเตรียม อุปกรณ์เตรียมฐานในการวอร์มให้กับโค้ชคนที่หนึ่งนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นี้เป็นห้องแต่งตัวครับ ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องแต่งตัวสำหรับลงสนาม ในการที่ทีมจะมาลงทีมนะครับมาตรฐาน ก็ต้องชมอีกว่าเขาทำดี มันมีให้ใช้ก็ต้องชมมันคือภาษีพวกเราอะครับที่พวกเราช่วยกันทำมาหากินมาครับ มีแอร์ข้างในก็ยาวไปนะครับมีที่นั่งสองฝั่งมีที่แขวนเสื้อ ตอนนี้ ก็ขึ้นอยู่กับอากิระนิชิโนะครับที่ว่า จะพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยไปได้ขนาดไหน สวัสดีครับผมโค้ชป้อมนาคพนมและขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ศูนย์ ฝึกฟุตบอลแห่งชาติครับ ผมเป็นโค้ชครับ เป็นมาหลายอย่างครับและในที่สุดก็ได้เป็นโค้ช อย่างที่คิดไว้ตอนเด็กครับ วันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดครับ เป็นไงไม่รู้แต่ก็ทำให้เต็มที่ ดีที่สุดไว้ก่อน นะครับ สำหรับใครที่ติดมาชมเช้านี้ก็ ก็เช่นเดิมเนาะเหมือนตอนที่เป็นป้อมบาริสต้าเนาะอาทิตย์หน้าก็ก็เป็นป้อมบาริสต้าปกติแล้วครับส่วนโค้ชป้อมจะออกมาไลฟ์ไม่บ่อยครับ ตัวละคร บทบาทนี้จะออกมาไม่บ่อยครับโค้ชก็จะส่วนมากก็ถ้าถ้าถ้าเป็นโค้ชจะไม่ค่อยออก ออกแบบเนี้ย ถ้าเป็นป้อมบาริสต้าเป็นป้อมบ้าบอยูทูบเบี้ยวก็ก็ว่านไปครับแต่ถ้าในบทบาทโค้ชจะจะน้อยจะออกน้อยส่วนมากจะเห็นใน การทำงานจริงมากกว่าครับ วันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันที่ทำงานครับ ในการทำงาน การมาอบรมการมาสอบก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่ง และทุกครั้งก็ต้องทำให้ดีที่สุดและเต็มที่ที่สุดครับไม่ให้มีข้อสงสัย ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีครับสำหรับเช้านี้ครับตื่นมานะครับเสียดายที่ไม่มีกาแฟ อยู่นี้กินกาแฟปกติไม่ค่อยอร่อยแล้วครับตั้งแต่ทำกินเองครับผม Have a nice day ครับ